สวัสดีครับวันนี้บ่าวก่อยซั่วเนี่ยนะครับเด้อ ซั่วลูกชิ้นครับผม อ้าวเทลงจานด้วยครับผม ซั่วลูกชิ้นนะครับเด้อ ครับผม เห็นมันนะครับพี่น้อง ด้วยความนะเนาะ
เห็นว่ากระตัดมันดีๆแน่อันผมไป ถ่ายบัตรประชาชนใช่ไหมจักรอบไรวุ้ จังวะบัดนี้รถกระบะบัดนี้
แล้วก็แกะให้มัน
โอ้เป็นตาแสบเนาะ ถ่ายแล้วบัดนี้
ครับผมใช่ครับผม
ว่า
เห็นลูกชิ้นผมบ่ล่ะ
เป็นตาแสบเนาะบ่าวก่องก๋อย
เก็บไปใส่บัตร
มาครับพี่น้อง ซั่วลูกชิ้นนำบ่าวก่องก๋อยด้วยครับเด้อ อ้าว ลงมือนะครับ นำครับผมนี่ครับผมซั่วลูกชิ้นนะครับเด้อ
นำครับผม
เอาเอา
มาแซ่บๆน้ำกันครับผม
โอ้ยผมก็กินกับอีหยังละบางนึงเอาเอาเอาน้ำเพิ่นไปไหนล่ะค่ารถ ร้านก็บ่หันขี่ไปสามรถรถเพิ่นบ่งามบ่หันขี่ไปโรงเรียนไปสามขี่เล่นในเถียงเพิ่นนะ ไปร้าน
มาครับผม
กินกิน
แซ่บๆน้ำกัน
โอ้ย
นั่น
กินไอติมน่ะแม่ใหญ่บ่มีแขวกินบ่ได้ดอก แม่ใหญ่เอิ้นเด่นขอปั้นก็จะเครียดเด้อล่ะเด้อ แม่ใหญ่มักหยอกเด็กน้อยมักหยอกคนอีหลีตัวล่ะ แม่ใหญ่จะถามคนใจม่วนได้บัด
ผม ก็ลืมสวัสดีแฟนเกียรติบ่าวก่อยเลยครับ อ่ะสวัสดีครับเด้อ เอฟซีบ่าวก่องก๋อย บางก้อยหิวแห้งก็เลยบ่ลงไปตลาด อ้าว มาครับ ไม่ว่าบ่าวก่อยครับเด้อ มาครับมา มาเตรียมเพิ่มพี่น้อง ได้ซื้อ ซื้อผักมานั่งพี่น้อง มาครับกับแขกต้องกันกับบ่าวก่องก๋อย
เราจะไปคนในเด็กด้วยลูกยับออกมาเด้อ รถยังคือดังหาเป็นลูก
สำหรับมื้อนี้บ่าวก่องก๋อยก็ ขอกินข้าวกับซั่วลูกชิ้นนะครับเด้อลูกชิ้นเนื้อครับผม
สวัสดีครับพี่ล่ะ เอาล่ะถ่ายไล่ได้ต่อ
มีผักสลัดครับผม แล้วก็ บ้านผมเอิ้นผักบุรพาครับแต่ว่าภาคกลางเขาเอิ้นจังไดน้อ ภาคกลางผมก็บ่รู้จักเนาะเขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นจังไดครับผม บ้านผมเอิ้นบุรพาครับผม
ได้บัด
อีหยังนี่เฮ้ยหนึ่งสองสาม
ตอนนั้นว่านี่สิบเจ็ดลูก
โอ้เขาตั้งไม่บ่
ว่า
นี่นี่อีหยังนี่หอด
โอ้ยอันนั้นความเร็วมันนี่รอบมันน่ะ อีกมันเข็มไหม้มันน่ะนะ อันนี้ก็น้ำมัน
เอาน้ำมันขึ้นหน่อยแท้
อันนี้ก็เวลาบ่นี่มัน
น้ำมันเติมไปแล้วสามลิตรคุณได้ดิ
โอ้คันนี้มันจักลิตร อันนี้มันมันจับเวลาบ่
เติม
บ่าวก้อยก็ใส่แจ่วซอกเนื้อพี่น้องเด้อ ต้องของบ่าวก่อยเอง
เอามันมันก็ขึ้นศูนย์ศูนย์ สิบเจ็ดกิโล
โอ้สิบเจ็ดสิบเจ็ดกิโลแล้วบ่ได้กดหยังดอกนี่สิบเจ็ดกิโล
สิบเจ็ดกิโล สิบเจ็ดจุดสี่ สี่สี่ร้อยเมตร เนี่ยกดกดตัวนี้ออก
ใช้ไฟเดียวมันเปิดมันสิขึ้นใช้
คือรอผม
ไฟ แอล อี ดี คือตัวนั้น
ไฟก็ตีก่อนเลย
มันเป็น แอล อี ดี ป่ะ เป็นหลอดธรรมดา หน้า หน้าไฟคือจังอันหน้ากากอันเนาะอันที่ในในหนังอหย่างวะ
โอ้หนังฝรั่งยังน่ะ ไล่ขามีสวนเด้
เว้ยเมื่อคืนที่มาให้ขั้นหน่อยๆเนาะ
บ่าวเหยิน บ่าวเหยิน
ยัง
ฮะจังนาที
ใหญ่เบิ่งแน่
มึงมึงมาเหยิน
แปด
ได้ปะ
แม่น เอาจากเก่าหน้าที่ก็พอ มันมันสิว่าเขาวิดีโอ
ไปกูได้ที่เด็กมาแต่ โอเค
เจ้าไปธนาคาร
โอเคโอเคเขาเอาไข่เอาหยังมา
ใกล้แล้ว ใกล้ที่เก่าแล้ว
เอาให้กินเออป้าก็ไปเอาเขาก็ติดมาให้
แปดห้าสิบ
ให้อยู่ทุกอย่างบ่ว่าเออ
ไปเรื่อยเจ้า
<laughs>
เอาทำนี้ครับแค่เขตบ่าวก่องก๋อย คลิปนิ้วของบ่าวก่องก๋อยก็ขอ
นี่บอกมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นี่บอก
กราบลงตักงามๆของแฟนเขตบ่าวก่องก๋อย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก่องก๋อยเด้อที่ว่าสงสารเมตตาเขาบ่าวก่องก๋อย
ป้าว่าล่ะ
บ่ต้องโด่งดังคือหมู่เขาดอก
เขาธนาคารเขาได้เงินปิกอัพซื้อรถปิกอัพ
คันแฟนเขตบ่าวก่องก๋อย
มาบ้านข้าวเดียวเขาว่าลูกป้าสองคนสามคนบ่ได้อิหยัง
ซอยอยู่ซอยเสื้อ
น้ำตาไหล
กะบ่าวก่องก๋อยสิมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ของบ่าวก่องก๋อยก็ขอสวัสดีครับ
บอก